ไฮไฮ ไฮไฮ คนนี้ใครลูก ลิลลี่ค่ะ ลิลลี่เอง ลิลลี่เป็นชิสุค่ะ ลิลลี่เป็นชิสุ วันนี้ลิลลี่มาอาบน้ำ ดูคึกคึกคึกดีด ชอบมากเลย ชอบทุกครั้งที่ได้มา Take a Bath อะชอบมากๆ ดีด บึ้นบึ้นไหนดูสิ ไหนดูสิ ไหนดู ไหนดูสิ่งที่ต้องทำตอนอาบน้ำคือ นี่คือหู ดูหูก่อนลูก ดูหูก่อน ขอพี่ปูดูหูก่อนนะ นี่คือหู before นะ หู before เดี๋ยวมันก็จะเกลี้ยงเกลานะ มันก็จะสะอาดเอี่ยม เอาอุ้งตีนหมามาให้ดูสิ ขอดูอุ้งตีนหมาหน่อยสิ นี่ อุ้งตีนหมาที่ไถขนใต้อุ้งเท้าออกแล้ว ให้ดอกยางดำๆเนี่ย เกาะพื้นได้มั่นคง เวลาวิ่งก็จะได้ขาไม่แบะนะ ดูก้นสิ ก้นสิ ก้น อ่ะ ก้นไถแล้วสะอาดเอี่ยมแล้ว โอเค ใต้ท้อง ใต้ท้อง ดูใต้ท้อง เกลี้ยงเกลาสำหรับระบายความร้อนแล้วก็ไม่เลอะเวลาฉี่ เกลี้ยงเกลาแล้ว พร้อมแล้ว จากนั้นเราจะไปไหนกันต่อลิลลี่ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ไป ไปอาบน้ำกัน ลงอ่าง ไป บึนบึน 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 อ่า เห็นไหม นางชอบมา Take a Bath มากอ่ะ บึนบึน อ่ะ บึนบึน อ่ะ บึนบึน ไป อาบน้ำกัน ไป ตึ๊ดตึ๊ด ตอนนี้เราอยู่ในอ่างนะคะ ลิลลี่อยู่ในอ่างค่ะ ตอนนี้ ลิลลี่เพิ่งจะลง conditioner conditioner จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังจากฟอกแชมพูไปแล้วเนาะ ฟอกแชมพูไปสองครั้ง ถ้ามาอาบน้ำ ลิลลี่ก็จะต้องลง conditioner เคลือบไว้ ซึ่งอันเนี้ย จะเป็นเคล็ดลับที่ คุณเจ้าของมักจะถามว่ามาอาบน้ำ ไปอาบน้ำที่ร้าน grooming เนี่ย ทำไมตัวหอมหอมตัวนิ่มๆ ตัวลื่นๆ conditioner ค่ะ conditioner จะเคลือบเส้นขนไว้ ทำให้ หอมนานอยู่ได้นาน แล้วขนจะไม่พันกัน คือระยะเวลาที่ขนพันกันก็จะ นานขึ้น ปกติรอบอาบน้ำของลิลลี่จะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ วันเนาะ ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน มามีก็จะพามา เป็นประจำเลย conditioner และความแห้งนะคะ ก็จะช่วยให้น้องอยู่ได้นาน ยัง ผ่านไปแบบ หลายวันแล้วก็ยังหอมอยู่ ยังน่าฟัดอยู่ ขนยังนิ่มลื่นอยู่แบบนั้น เหมือนคนนะคะ เหมือนผมคนที่เวลาสระผมเสร็จก็ต้อง ใช้ครีมนวดร่วมด้วย เส้นขนน้องหมาก็เหมือนกัน กระบวนการไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่า ใช้เวลามากกว่าเท่านั้นเองเนาะ ไป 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 ล้าง conditioner ออก แล้วเดี๋ยวเราไปเป่าขนกัน ไป แปรงฟันแล้วใช่ไหม แปรงแล้วค่ะ บึ้นบึ้น <laughs> ขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรกันลูก เราจะเป่าขนกันค่ะ เราพร้อมจะเป่าขนกันนะคะ พร้อมแล้วนะคะ หมาบึ้นบึ้นพร้อมจะเป่าขนแล้วค่ะ เอาไป ไปกันเลย เป่าขนกัน นี่คือสปาทรีทเมนต์ ขั้นตอนสุดท้าย ใช่ไหม ตอนนี้ขนแห้งแล้วใช่ไหม ขนลิลลี่ไล่น้ำออกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดไดร์ร้อนไล่ความชื้นออกให้หมด ผิวหนังจะได้แห้งสนิท หอมทนหอมนาน แล้วตัวทรีทเมนต์สปาเนี่ย ก็จะช่วยให้ขนพันกันช้าลง ขนน้องลิลลี่ไม่เคยเป็นสังกะตังเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหม ไปกันเลย ไป นี่คือหู after นะคะ เห็นไหม สะอาดเอี่ยม ขี้เป็ดหายเกลี้ยง วับ ไหนดูข้างนี้ ดูข้างนี้ ดูอีกข้างหนึ่ง ดูหูอีกข้างหนึ่ง ดูหูอีกข้างหนึ่ง ขอดูหูอีกข้างหนึ่ง ขอดูหูอีกข้างหนึ่งลูก ขอดูหน่อย ปะ เห็นปะ แจ่มหมา เห็นปะ เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องแล้ว พร้อมจะกลับบ้านแล้วดูขนสิ ขนฟูฟ่องขึ้นมาเลย นุ่มพลิ้วสลวยเลยเห็นเปล่า เปล่าพร้อมกลับบ้านแล้วใช่ไหมนางงามมิตรภาพนางงามถนนมิตรภาพ ไป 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 กลับบ้านกัน ไป ลิลลี่ ลิลลี่ พร้อมแล้ว bye bye ก่อน say goodbye ก่อน bye อีกสิบวันมาใหม่ อีกสิบวันพบกันค่ะ ลิลลี่จะไปแล้วนะคะ bye bye ค่ะ